ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่เราได้เกริ่นคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าถ้าเขาเป็นเพื่อน <laughs> เขาเลื่อนเราอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น และเขาบอกว่าการเลื่อนในครั้งนี้เนี่ยคือ
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้วอะ
อา
ที่ไม่เป็นแต่ปีนี้มาเป็นนะฮะคุณผู้ชมครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเปิดเผยบอกว่าปีนี้ไทยหนาวช้าในรอบ สิบห้า ปี ต้องเลื่อนการเข้าสู่ฤดูหนาวไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน อัปเดตจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะอ่าระยะกลางยุโรปนะครับระบุว่าวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมอ่อนกำลังลงด้วยฝนน้อยลงนะครับแต่ยังมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอากาศเริ่มเย็นลงแต่ยังไม่ใช่ฤดูหนาวนะครับคุณผู้ชมครับมีเพียงยอดภูยอดดอยพอได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าการเริ่มต้นฤดูหนาวในปีนี้ยังไม่ครบเงื่อนไขอาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับ
ส่วนภาคใต้นะคะก็ยังมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งแต่ว่ามีแนวโน้มลดลงกว่าที่ผ่านมานะคะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไปด้วยค่ะ